กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รายวิชาพละศึกษา เรามาทำความรู้จักกีฬากันนะครับผม กีฬาคืออะไร กิจกรรมหรือการเล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน หรือความแข็งแรงของร่างกาย หรือเพื่อผ่อนคลายความเคร่งเครียดทางจิต รวมไปถึงกิจกรรมปกติ หรือทักษะที่อยู่ภายใต้กติกา ซึ่งถูกกำหนดโดยความเห็นที่ตรงกัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการพักผ่อน การแข่งขัน ความเพลิดเพลิน ความสำเร็จ การพัฒนาทักษะ หรือหลายสิ่งรวมกันเป็นกิจกรรมที่ควบคู่กับการแข่งขัน และระบบคะแนน ประเภทของกีฬา
เดินลงสู่สนามแล้วครับ และทีมไทยก็มาได้ดีนะครับเล่นเกมรุกสวยงามต่อบอลครองบอลให้ซีเรียไล่นะครับไล่บอลมาสุดท้าย มีโอกาสนะครับธีราทรเหมือนจะยกลูกนี้ช้าแต่ว่าการทำชิ่งครับทะลุไปชนะทิพย์หักเข้าในให้กับธีรศิลป์แดงดานะครับ1-0ครับ
ที่ไม่แคล้วต้องติดแน่นอนสำหรับสุดยอดตัวฟาดขวัญใจคนไทย ที่ลูกนี้แม้เพื่อนจะชงซักกลางคอแต่พรชัยก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด กระโดดขึ้นฟาดโคตรไกลบอลพุ่งไปโคตรแรง แม้คู่ต่อสู้จะพยายามรับยังไงก็รับไม่
Unbelievable. Unbelievable. 19. Well, there was the straight block that you've been talking about, and there was the commitment from Lee Chong Wei. They still couldn't put it away. Needed another three.
แรงลากคือหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ฉุดรั้งให้นักว่ายน้ำไม่สามารถว่ายไปได้เท่าศักยภาพของตนเองที่มีการทดสอบและพัฒนาชุดว่ายน้ำเพื่อลดแรงลากนี้จึง
นักมวยมุมแดงที่1อโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาเบี้ยวชียังไม่ได้จังหวะครับที่หนึ่งโอ้โหฟันศอกโป้เข้าไปครับแตกไหมยังไม่แตกครับ โอ้เหนียวจริงๆครับ
แตกครับคุณมารุตหางคิ้วแตกครับ
โอ้ดูสิ
สองแผลเลยครับโอ้โห เหนือคิ้วโอ้โหเห็นแล้วเสียวไส้ครับ เห็นแล้วเสียวไส้ครับต้องเมินหน้าหนีเลยครับ โอ้โห แต่ว่าคุณหมอ
หน้าผากด้านซ้ายแล้วก็คิ้วซ้ายครับตอนนี้
งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนบอกกีฬาที่ตนเองชื่นชอบมาหนึ่งชนิดกีฬา เหตุผลที่ชอบเพราะอะไร โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม